พอลงมือเสร็จก็เดินออกไปที่ถนน จู่ๆก็มีรถบรรทุกที่วิ่งมาชนตายคาที่ในทันทีทันใด ทุกคนคงทราบกันดีว่าบรรดาบรมครูฤาษีหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าพ่อแก่ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เพียงใดหากใครที่ไม่ศรัทธาและไม่เคยพบเจอประสบการณ์กับตัวก็คงจะไม่เชื่อปู่ฤาษีนารอดทุกคนคงรู้จักกันดีคลิปนี้ผมจะพาไปรู้จักกับศาลปู่ฤาษีนารอดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกรุงเทพมหานครที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ศาลแห่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดเลียบราษฎร์บำรุงเขตบางซื่อโดยประวัติของท่านนั้นผมจะเล่าคร่าวๆหากใครอยากดูแบบละเอียดผมเคยทำคลิปไปแล้วย้อนกลับไปดูได้นะครับพระฤาษีนารอดหรือนารทะฤาษี หรือพระนารทะเทพมุนีนั้นเป็นครูของฤาษีทั้งหมดท่านกำเนิดจากเศียรที่5ของพระพรหมและทรงเป็นเพศฤาษีเป็นพระฤาษีองค์หนึ่งในพระฤาษีทั้ง108บางตำนานก็ว่าเป็นครูทางไสยศาสตร์ทางเขมรบางท่านก็ว่าเป็นฤาษีชั้นพรหมในคติความเชื่อของฮินดูนอกจากเป็นเอกทางวิชาอาคมแล้วก็ยังเป็นครูทางวิชาคงกระพันแคล้วคลาดเสน่ห์เมตตาการสักยันต์และสภาวิชาต่างๆทั้งทางด้านการดนตรีสมุนไพรรวมไปถึงโหราศาสตร์อีกด้วยในคัมภีร์พระเวทดังที่มีผู้ออกนามท่านว่าพระฤาษีนารอดยอดแก้วหรือพระฤาษีนารอดยอดปิฎกถือว่าเป็นฤาษีองค์แรกของไตรภูมิเพราะไม่ว่าจะมีการบูชาสิ่งใดหากไม่มีการอัญเชิญท่านพิธีกรรมนั้นมักจะไม่สมบูรณ์ที่มาที่ไปของรูปปั้นฤาษีนารอดที่ศาลแห่งนี้นั้นตามตำนานเล่ากันว่าหลวงพ่อสร้อยอดีตเจ้าอาวาสผู้มีวิชาอาคมเข้มขลัง ได้เป็นผู้ปั้นรูปจำลองของปู่ฤาษีไว้ซึ่งหลวงพ่อสร้อยนั้นประวัติท่านก็ไม่ธรรมดาท่านเป็นถึงศิษย์คนสนิทของหลวงปู่สวงฉายาเทวดาเดินดินนั่นเองท้ายคลิปผมจะมาเล่าปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสร้อยเมื่อครั้งอยู่กับหลวงปู่สวงให้ฟังกันครับตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมามีอยู่ว่าในช่วงปีพ.ศ. 2524 ถึง 2525 สมัยก่อนศาลพ่อปู่ฤาษีนารอดเป็นศาลเพียงตาเล็กๆอยู่แถบชายแดนจังหวัดศรีสะเกษกับเขมรแม้จะเป็นศาลเล็กและเก่าแก่มากแต่ก็มีผู้คนมากราบไหว้มากเพราะเชื่อกันว่าพ่อแก่ศาลนี้ขลังและแรงมากสมัยนั้นชาวบ้านต้องทนทุกข์ยากมากกับการหลบระเบิดบ้างหลบกระสุนบ้างมีบางคนที่ลูกหายก็ไปกราบไหว้บนบานกับพ่อแก่พอวันรุ่งขึ้นก็ได้เจอลูกที่หายไป บางคนก็ฝันว่าเห็นพ่อแก่จูงลูกมาให้ หรือบ้างก็ฝันว่าพ่อแก่บอกทิศทางให้ว่าลูกอยู่ที่ไหน ถึงแม้ท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์เพียงใด แต่ก็มีบางคนที่ไม่เชื่อ จึงอยากลองของ วันหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง ไม่เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ฤาษีที่ชาวบ้านร่ำลือกัน จึงอยากจะลบหลู่และลองดี โดยการฉี่รถศาลและรื้อศาลทิ้ง พอลงมือเสร็จก็เดินออกไปที่ถนน จู่ๆก็มีรถบรรทุกที่วิ่งมา ชนตายคาที่ในทันทีทันใด เรื่องนี้เป็นที่กล่าวขวัญกันมาก ถึงความเฮี้ยนและดุของพ่อแก่นารอด ในขณะเดียวกันนั้นเอง หลวงพ่อสร้อยก็ได้เดินทางไปเยี่ยมหลวงปู่สวง และได้ยินข่าวที่นั่น จึงได้ไปอัญเชิญพ่อปู่ฤาษีให้มาอยู่กับท่านที่วัดเลียบ แต่การอัญเชิญนั้น ท่านอัญเชิญแต่ดวงจิตของพ่อแก่ พอมาถึงกรุงเทพ หลวงพ่อสร้อยก็ลงมือปั้นรูปจำลองพระฤาษีขึ้นด้วยตนเอง โดยการปั้นนั้นก็มีเรื่องเล่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นอีกว่า สมัยนั้น หลวงพ่อสร้อยยังอยู่ที่กุฏิโรงลิเกเก่า จะมีญาติโยมมานมัสการหลวงพ่อสร้อยไม่ขาดสาย ทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนใหญ่จะมาดูดวง อาบน้ำมนต์ ถอนของไล่ผี และมาเอาเลข จนมีนายตำรวจนายหนึ่ง สงสัยว่าหลวงพ่อสร้อยกำลังหลอกลวงผู้คน และอวดรู้ในสิ่งที่ไม่มีตัวตน นายตำรวจผู้นั้นไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง จึงได้มานั่งเฝ้าหลวงพ่อสร้อย เพื่อที่จะจับผิดอยู่พักหนึ่ง แต่จับผิดหลวงพ่อสร้อยไม่ได้ ก่อนจะกลับได้กล่าวคำท้าทายต่อพ่อแก่ไว้ เมื่อกลับไปได้พักหนึ่ง อยู่ๆก็กลับมาที่วัดเลียบอีก โดยมาหาหลวงพ่อสร้อย แต่มาคราวนี้ หลวงพ่อสร้อยท่านทราบด้วยฌานสมาธิของท่าน ว่าใครแอบแฝงมา นั่นก็คือปู่ฤาษีนั่นเอง จึงได้ให้ลูกศิษย์ที่คอยรับใช้ หาอาสนะและน้ำท่ามาดูแล ปู่ที่แฝงมา ได้สั่งให้หลวงพ่อสร้อย เตรียมดินให้ได้7วัด แต่ให้ไปพีเอาดินเหล่านั้นในป่าช้า แล้วอีก7วันจะมาใหม่ เมื่อปู่ฤาษีถอนออกจากร่างของนายตำรวจไปแล้ว นายตำรวจมีอาการมึนงง ก็ได้สอบถามหลวงพ่อสร้อยว่า ตัวเขามาวัดเลียบได้อย่างไร หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ปู่ฤาษีนารอดพามา ดีนะที่ท่านไม่เอาคุณถึงตาย และก็สั่งให้เตรียมอุปกรณ์ที่จะปั้นรูปเหมือนของท่าน ตำรวจนายนั้นก็ได้กลับบ้านไป แต่ก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ พอครบ7วัน ปู่ก็ได้แฝงพามาที่วัดอีก ประมาณช่วงค่ำ เมื่อมาถึงก็ได้สั่งให้เอาดินมากองรวมกัน และให้จุดธูป1ดอก ปักที่กระถางธูป แล้วปิดไฟ ผ่านไปสักพัก ธูปยังไม่ทันจะหมดดอก ก็สั่งให้เปิดไฟ ปรากฏว่าดินที่กองไว้อยู่ตรงหน้ากลับกลายเป็นรูปปู่ฤาษีเรียบร้อยโดยฝีมือของหลวงพ่อสร้อยส่วนดินที่เหลือหลวงพ่อสร้อยได้นำมาปั้นเป็นลูกอมแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ไปแต่ส่วนใหญ่นำกลับมาคืนพอเมื่อนำเข้าบ้านไปแล้วลูกหลานเจอสิ่งลี้ลับกันเยอะตามที่ได้ฟังศิษย์รุ่นเก่าๆเล่ามาชาวบ้านแถบนั้นพอรู้เรื่องราวก็มากราบไหว้ปู่ฤาษีนารอดด้วยความนับถือศรัทธาบ้างก็มาบนบานศาลกล่าวขอโชคขอความสำเร็จในด้านต่างๆเมื่อได้ในสิ่งที่ขอก็พากันบอกเล่าร่ำลือกันไปจนความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ฤาษีนารอดได้แพร่กระจายเป็นที่รู้จักกันทั่วไป รูปลักษณะขององค์จำลองปู่นั้นเป็นรูปพระฤาษีนั่งชันเข่าทำท่าสูบบุหรี่โดยบางครั้งก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดอัศจรรย์ขึ้นให้ทุกคนได้เห็นกับตาโดยลูกศิษย์มักจะจุดบุหรี่แล้วไปถวายใส่ที่มือปรากฏว่าบุหรี่มวนนั้นจะแดงวาบวาบเหมือนถูกสูบและก็จะมีควันพวยพุ่งออกมาคล้ายดั่งมีกระแสลมอันมองไม่เห็นพ่นควันออกมาเป็นระยะระยะปู่ฤาษีองค์นี้เขาว่ากันว่าท่านดุมากหากบนขอสิ่งใดแล้วได้สมหวังแต่ไม่มาแก้บนก็จะพบกับความเป็นไปในทางไม่ดีหรือใครมาลบหลู่ลองดีก็จะได้เห็นดีเห็นร้ายในไม่นานแต่พ่อปู่ก็มีเมตตาอย่างสูงส่งเพราะผู้ที่ไปขอพรท่านไม่ว่าจะขอโชคลาภขอเรื่องการงานและการเงินหรือขอทางด้านอำนาจบารมีส่วนใหญ่ก็จะได้ตามที่ขอกันในไม่ช้าวิธีบูชาและบนบานเมื่อไปถึงที่วัดเลียบราษฎร์บำรุงแล้วก็ควรจะไปกราบไหว้บูชาหลวงปู่สวงก่อนเพราะท่านเป็นพระผู้มีวิทยาอาคมอย่างล้ำเลิศเป็นพระที่หลวงพ่อสร้อยนับถือ แล้วจึงไปกราบหลวงพ่อสร้อยซึ่งท่านมรณภาพไปเมื่อพ.ศ. 2542 ร่างของท่านไม่เน่าเปื่อยและได้บรรจุอยู่ในโรงแก้วจากนั้นจึงค่อยไปกราบปู่ฤาษีนารอดสิ่งของที่จะไหว้หลวงปู่สวงและหลวงพ่อสร้อยก็มีเพียงธูปเทียนทองคำเปลวและพวงมาลัยหรือดอกไม้ตามปกติที่กราบไหว้พระทั่วๆไปแต่สำหรับสิ่งของที่ต้องเตรียมมาถวายบูชาปู่ฤาษีก็คือบุหรี่9 มวนหมากพลู9 คำยาเส้นผลไม้บายสี1 คู่และควรมีดอกไม้หรือพวงมาลัยมาถวายด้วยมาถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงที่หลวงพ่อสร้อยเจอมากับตัวนั้นก็คือวิชาย่นระยะทางของหลวงปู่ซึ่งพาหลวงพ่อสร้อยเดินข้ามจังหวัดหลวงพ่อสร้อยนั้นท่านติดตามหลวงปู่สวงมาตั้งแต่เด็กจากคำบอกเล่าของลูกศิษย์ลูกหาซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในชีวิตของหลวงพ่อสร้อยนั้นก็ได้พบปาฏิหาริย์หลายต่อหลายอย่างจากหลวงปู่สวงเช่นคราวหนึ่งมีญาติโยมจากจังหวัดจันทบุรีได้มานิมนต์หลวงปู่สวงไปฉันเพลที่บ้านหลวงปู่สวงก็รับนิมนต์โดยกำหนดวันเวลาที่แน่ชัดแล้วเจ้าภาพก็กลับไป ครั้นถึงวันจริง หลวงปู่สวงก็ยังอยู่ที่ศรีสะเกษตอนเช้าก็ได้ไปปลุกเด็กชายสร้อยประมาณตี 4แล้วบอกว่าจะพาเดินไปจันทบุรีด้วยกัน เด็กชายสร้อยก็ออกเดินตามไปอย่างไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะเดินไปถึงจริงๆหรือ หลวงปู่สวงออกเดินทางด้วยเท้าเปล่าตั้งแต่เช้ามืดจนใกล้เพลเด็กชายสร้อยที่เดินตามมาหลายชั่วโมงก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนเต็มทีและไม่มีความเชื่อว่าจากศรีสะเกษจะเดินทางไปถึงจังหวัดจันทบุรีได้พอมาถึงสถานที่หนึ่งซึ่งข้างทางเป็นทุ่งนาเด็กชายสร้อยก็อดรนทนไม่ได้ถามหลวงปู่สวงว่ามันจะถึงเหรือจังหวัดจันทบุรีนะหลวงปู่ท่านก็หันมาตอบว่าเนี่ยถึงแล้วเด็กชายสร้อยก็ไม่เชื่อคิดว่าหลวงปู่โกหกตนแน่ๆจึงเดินไปถามชาวบ้านที่กำลังทำนาอยู่แถวนั้นว่าที่นี่เป็นที่ไหนจังหวัดอะไรชาวนาแถวนั้นก็บอกว่าที่นี่จังหวัดจันทบุรีอย่างไรล่ะทำเอาเด็กชายสร้อยงงเป็นไก่ตาแตกคิดแล้วคิดอีกว่ามันเป็นไปได้อย่างไรหลวงปู่สวงท่านก็ชี้ว่านั่นน่ะบ้านของคนที่เขานิมนต์ก็อยู่ข้างหน้านี้เองตกลงก็เป็นอันว่าหลวงปู่สวงไปถึงบ้านเจ้าภาพทันเวลาเพลพอดีตามที่ตกลงกันเอาไว้หากใครผ่านไปแถววัดเลียบก็แวะเข้าไปกราบปู่ฤาษีนารอดกันดูนะครับแถมยังได้กราบหลวงปู่สวงและหลวงพ่อสร้อยด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครมาตัดสินแต่อย่างมงาย